สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP สาขาพาต้าปิ่นเกล้านะครับ นี่วันนี้ New Forza สามห้าศูนย์ เข้ามาติดตั้งเป็นปี๊บอลูมิเนียม หรือจะเป็นเรียกว่ากล่องอลูมิเนียมก็ได้นะครับ สำหรับตัว สามห้าศูนย์ กล่องจะเป็นรุ่น shad Terra ที อาร์ ห้า ที อาร์ สี่สิบแปด นะครับ สามห้าศูนย์ แนะนำให้เปลี่ยนมือจับมาก่อน แล้วก็มาติดตั้ง rack ท้ายได้เลย rack ท้ายตัวนี้จะติดตั้งเป็นของ จี ที อาร์ ขาเป็นแบบสแตนเลสนะครับ สามารถรองรับปี๊บไซส์แบบ หกสิบห้า ใหญ่ๆเงี้ยได้สบายเลย แล้วก็ขาแบบสแตนเลสสามารถอนาคตสามารถมาต่อกล่องข้างได้นะครับ เพราะว่าจุดยึดบางจุดเขาอาจจะต้องมา ยึดตรงนี้ พอเวลาเราติดตั้ง rack แล้วมันจะติดเบาะนะ นี่ ในส่วนกล่องท้ายจะเป็นรุ่น shad Terra ที อาร์ สี่สิบแปด นะครับผม สีเงินอลูมิเนียม มันจะมีสีเงินแล้วก็สีดำนะ ด้านใน งานเนียนมาก ดูพรีเมียมได้มาตรฐาน ปี๊บก็น้ำหนักเบามากนะครับ ตกแล้วอยู่ประมาณ สี่ห้า โลเอง ขอบจะมีขอบกันน้ำด้านในจะเป็นยาง ด้านนอกก็จะเป็นขอบตัวธรรมดานะครับ ขอบด้านบนเขาจะทับลงมาอีกทีนึง ระบบกันน้ำกันน้ำนี่ถือว่าได้มาตรฐานมาก ตัวนี้ก็จะเป็นสายล้าง สองฝั่ง พวกปี๊บเอ่องาน Terra Shad เขาจะมีแผ่นรองให้ ประมาณนี้นะ มันจะไม่มีเหมือนแบบ inner รอบใบเหมือนพวกงานทั่วๆไปงานจีนอะไรพวกนี้นะครับ เขาให้มาแค่นี้แหละ ที่เหลือเราก็ไปหาเติมกันเอาเอง ปิดปุ๊บ แล้วก็ดันล็อกลงมาครับ นี่ ใช้งานง่ายๆเลย สีเงินเนี่ยข้อดีพอเวลารถตามท้ายมันก็จะสะท้อนแสงนะ ตัวนี้ก็เป็นเบาะพิง คนซ้อนสามารถนั่งได้ไม่เจ็บหลังเลยนะครับ นิ่มมาก ตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มนะ หูยึดพวกนี้ก็ใช้งานได้จริงนะครับ สามารถมัดของได้ มัดกระเป๋า มัดของด้านบนได้ สีเงินก็สะท้อนแสงอยู่พอเวลารถตามท้ายมานะครับ ปลอดภัยเวลาขับตอนกลางคืน สนใจก็ติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ